เล่นกูอยู่แต่ละคำ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง นี่นะพบกับบ๊อบบี้คือเก่าเนาะซึ่ง ว่าบ๊อบบี้สิปอกหน่อไม้ที่ปีใหม่หามาเบิ่งสะเบิ่งยานี่แหละเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ว่าไปแกงเนาะ แกง
แกงกินเพล
กินเพะนี่แหละ แม่นบ่ แกงอยู่นี่เลยเนาะ
คันดูตอนเพลกับแกงเลยต้มใบฮะอยากแกงตอนเพลกับแกง
ต้มไว้ มันจะหน่อยใหญ่
อ๋อโซ่มันขนาดยังไงนะ
ดีใจเกือบหมุนออกจากก้อนไม้บ่ได้มันเบาบางอย่าง
ก็มัน
ก็มันตึบ
ก็เป็นแฟนนึงเด้อ
เรียกว่าก้อนตึบ
ไปเบิ่งดูในช่องปีใหม่เด้อช่องว่าบีปีใหม่ซาลาว ตัวนี้ช่องว่าบีซ้ายด้วย อันนี้ก็เป็นแฟน
ได้ยินข่าวว่า เกือบออกมาบ่ได้อีจันไปดึงเอา
ขอไปหากับสาวจันทร์สองคนเนาะพ่อพี่น้อง
มีคนไปหาอยู่บ่ในป่า
หาแถวตินดง ได้พ่อแกงได้บ่ร้ายเป็นได เออ โดย กูเห็นเฮ็ดซ้ำดอกกูให้อีจัน
เฮ็ดปวก
เออ เฮ็ดค่ะเฮ็ด บอกไปเลย แกงเต็มหม้อเลย ทำให้กิน
บ่เรือหมอบ่
เอามาอินดี้พี่เอามาดู เพื่อนก็กินได้ข้าวกับ นี่ก็กินต้มหน่อไม้นี่ก็สิแกงหน่อไม้
ปีใหม่สิเบื่อแล้วพี่น้อง นี่จ้ะ บอกความจริงโดด
บ่เบื่อ อันต้มหน่อไม้กินได้ตลอด
กินอะไรกูมื้อ
อันมีแจ่ว อันมีแจ่วกินได้ทั้งหมด ตอนเช้าตอนนี้ก็กินข้าวกับป่นปลากับหมกปลากับต้มหน่อไม้เนาะ
อ๋อ
แต่ว่าข่อยบ่ค่อยมักกินปลาไปเลยเด้อ เดี๋ยว
มันข้าวบ่ ข้าวเดียว
ข้าว ป่นใส่ผักหอมได้หลาย
เป็นหม้อข้าวเนาะ
เผ็ดๆใส่บักนาวได้หลาย
เป็นแขกของกิน เดี๋ยวจอยเนาะแขกของกิน
เบิ่งแสะกูอยู่เด้อ
พูดจอยแล้วแขกของกินนะพี่น้อง
บอกบ่โดดนะ ซอยตอนใหญ่ๆบางๆเห็นนะโดด
กูยังว่า แต่บ่อยมันมุนมันมิ่นคือบ่เกี่ยว แต่ว่าเขียดกูบ่จัก
ไผ
มึง
เขียนยัง
เขียดว่าซอยตอนนอนใหญ่นี่แหล้ว
แก
เพราะว่า
โอ้ กูบ่เบิ่งแล้วกูยันเลือด ข่าวอ่ะ
นี่ดิ
โอ้ โดยโอเคไปตาตกใจอันนี้
เอา
หมุดกัดกันยังเด็กกูอ่ะ
บ้ามเลิกกูอ่ะ
กูเห็นยามีตัวนั้นมันเขาคุ้มคมใช่ค่ะ
นี่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้
นิดหนึ่ง
นิดนึงไม่เติม ทำต่อ
เป็นตะยานเนาะดูขย้อนกูนี่โดงเบิ่งเดี๋ยวแล้วกูให้ทานผู้ชมมันก่อน เดี๋ยว ไม่ขูด ตอนไปหาหน่อไม้เนาะให้พี่น้อง
แล้วใส่สมมือ
กูบ่ค่อยมักใส่ส้ม
อะไรเนี่ยพี่เอาหน่อไม้มาเบิ่ง หน่อไม้เป็นตอนมีแต่ตอนแต่เป็นตอนแสบเนาะ ตะกี้เฮา มาสิอันนั้นเนาะพี่เนาะมาสิแกงตอนเพชรเนาะ เอามาแกงกินแน่
แกงแรกนะเนาะพี่น้อง
มีผักมาอือ แต่ว่าเดี๋ยว แต่บ่ได้ กินแต่ตอนใหญ่ๆนะตอนหน่อยก็บ่กิน
ดวง
บานเนาะ
มายังกิน เรื่องจะบอก
มึงเบิ่งแน่มึงหันมึงยิบไม่เบิ่ง มึงยิบตอนใหญ่มึงบ่ได้ยิบตอนแบบนี้เด้อนี่ตอนนี้นี่มึงบ่ยิบ
อยากกินข้าว
เดี๋ยวเอาไปตอนหน่อยที่เวทจะมาตอนใหญ่
ไอ้สินมูมาแกงให้หน่อยเนาะ
นู เสียใจ
ให้กูกินซีดน้ำมูกเนาะ
บ่อยากกะปิกินโดนน้ำมันมัน
เอาไม่งั้นกูถือสินมูนะดูเลย
ตัวเด้อ
อาซึบ
บ่มันบ่แซ่บสิ
ถ้าซื้อแล้วมาขายบ้าง
มันก็บ่แม่นแกงเสร็จธรรมชาติแต่ว่า
แกงใส่ซีนแน่เนาะ
มันบ่แซ่บสิบ่อะไร
ไอ้กูเพิ่มโปรตีนในร่างกายกูเนี่ย
นี่ได้พักค่ะกินแน่อยากตลาดก็ได้ กินได้ หยาหนู
เด้อ
แกงเบิดนี่บ่แบ่งออกแม่
แกงวันนี้ได้แบ่งให้เพื่อนเดี๋ยววันแน่
โอ้ แบ่งมันก็ แกงบ่ทันแล้วเพื่อมื้อเช้าทันได้กิน
บุย
เอาหยอกซื่อๆ
แกงแสบๆเด้อให้บ๊อบบี้โซซีมือเนาะให้พี่น้อง
กูสิร้องว่าใส่มึงกินกูสิร้องเอิ้นมึงมาพี่
แสบๆเด้อเด้อ โคกแตกเด้อเด้อเพ่งเห็ดโคกแตกไปได้หน่วย
สิร้องมึงกินกูสิใส่ถุงนวดหรือบ่ใส่
นิ้วสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนั่นละ
สวัสดีพ่อพี่น้อง
วันนี้มาพบกับไผ
มาพบ
บอกจะกล่องดิ
เอาจากกล่องดิ
มาพบกัน
น้องนิ้ว
มาพบกันนิ้ว
มึงนิ้วสร้างมันอันนี้นะมันหมักปีทะเลอ
มันเคินเลย
มาจะกิน
สิมาเฮ็ดหยังมื้อนี้ฮะ สิมาเฮ็ดจัง
ไม่ทำทำไม
พ่อว่าปีทำ
มาเห็ดแกงหน่อไม้
เออพ่อได้บ่
มาให้กันละไ
ไปกินน้ำใหม่นะ
เออ
ไม่เสร็จนะ
น้าเป็นพ่อเหมือนจอยคนอ้วนเขายังมามักมัน
น่ะ ให้คอยได้กินโปรตีนน้ำหมูน้ำกองแน่
เออใส่ก็ใส่ตามใจมันซะ
ใส่วะเหรอ
ใส่ซับ
ใส่วะสิหมู
กูบ่ได้กินได้ดอกแกงใหม่ขึ้นใส่สิหมู
แน่ อีโดเพิ่นบ่กิน
กินให้ไหนไปไป
เอาดีๆสิกินแล้วบ่กิน
กินให้ไหนมันก็บอกคือว่า
กินแล้ว กินแล้ว
ถือว่างเนียวถือได้บ่
คือว่ากับบ๊อบ
มันสิความใส่หั่นน่ะ
ใส่ว่าสิลวกเส้นปีกูเดินทางกินเส้น
เดี๋ยวเจอแล้วมักเส้นคือหยัง ว้ามันโดกหมดแหละ เนี่ยมัน บ่ลงหรอเด้ ลงไว้นึงก็ย่างพอดีแซ่
เบิ่งได้
เอาหนังแบบว่าสามสันบ่มีกระดูกมีหยังบ่หรือว่า
บ่ ใส่กระดูก
ใส่กระดูกบ่
โอเค
มันสิใส่ได้บ่สีหมูมัน
ใส่ขลายนะ
บ่ใส่หลายคะแนนได้กินกูบ่พอกัน
ไปเด้อเสียกินแล้ว
ใส่แห้งหมัก ใบขัวไปยัง
ยัง ยังเกิดจ้ะ
ใส่แห้งหมักแต่ว่าเอาใบขัวไปยัง
ไปให้ปวดก่อนจังหน่อย
ปีใหม่สิบ่ใส่ลายเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นบ่มัก ดอกคือบ่มักว่ะ
ฮะ
คือบ่มักว่ะ
มันคือสิมักเส้นหมู ซอกซอก
ทั้งบ่มักกับบ่ใส่ดา
ไปมันใส่สำนักบ่ได้ พ่อบ่สำนัก ใส่โดดใส่โดดถ้ามึงอยากนะ
บ่มักบ่ใส่ลาย
อยากได้ เอาเนี่ยมา
ใส่ผักได้ลายนี่ แต่ว่าผู้มื้อนี่ก็กูก็กินแต่ผักเลยลูก
บ่ได้กินผัก
นี่ลวกนี่ใส่ในน้ำสิ
ขอใส่น้ำมันนี่เด้อจักหน่อยเด้อ
มันมาได้ใส่ก็ใส่ซ้ำพอใจหลุดไป
พอได้หน่อยเดียว
เอาบ่ได้เบ้าใส่ซ้ำว่าใส่พอใจหลุดเออว่า
คือบอกว่าสด
อีห่า
เอาพ่อแหละใส่
ถ้วยหนึงกูสิบ่พอจังได ได้บ่
ใส่เด้อเออถามมาโพดก่อนก็ได้
ได้มันสิค่าเนาะ
รถหมอเลย
เรียนไปหน่อย ยังไงจ้ะ ใส่ลวกกิน ใส่ด้วยน้องผักนะ
ใส่ห้อยอะไรที่โบราณใส่
เออเอามาใส่แน่
ห้อยหอม
โอ้หอมเลย ยังเองนะ
โอ้ขอบใจแล้วน้อง
โอ้อะ น้อยเนาะตัวดูได้มีหน่อยเดียว
มาพี่กับกู
ไปหากล่องใส่เลยตอนนั้นนะของเดียว
มันเอาไปให้หมูมันมาจับสิ
ใช่
เอาไปทักเทอันหูโยโคสีเนาะ
น้องนิ้วบอก
สี
มันบ่ได้เอาไปนะน้องนิ้ว
อ้าเต็มหมอ
เอาไป ดึงคนนี้ที่ลูกสอง
พี่บอกพี่รีบไปเก็บให้หน่อยติ
มันมีนะปีเลย
มันมีบอก
ไปว่าใส่เกินว่า
เราซีมเรียบร้อยแล้วเนาะ พอดีเลย ตักกินเลย เอาใจตัก
ตั้งคนนี้
อ้าลูกจะขึ้นไปเด็ดไพ่
นี่นะลูกนะเด่นลูก
ตักให้อะไร กินเขาได้มั้ง
กินของมือ
หน่อยแซ่บแต่
เหมือนบานมัน
ตอนหมูกูเด้อตอนหมูกูเด้อโด
มันก็มาตักเองที่ตอนมือค่ะ มาเห็นตอนมือมึง ไม่อยู่ยัง
ปีมันกินเขาปีมันคือบางน้ำ
เป็นพ่อน้องจ้ะ
เจ้ายังได้แต่กระดูก
รถหุ่น
ว่าได้โด
มึงอ้วนเลยพี่
ดเฉย
มึงอันอ้วนแห้งพี่
รถนี่ล่ะ มึงกดมึงอ้วนได้ก็ต้องลดกูนี่จ้อยได้ก็บ่ต้องลดกินตลอด
ต้องเพิ่มเจ้าก็จะ
ต้องเพิ่มตลอด
ต้องเพิ่ม
อ่านพี่มึงในตอน ก็ว่าเออจ้ะ
นี่เด่นไฟแมว
พอได้แล้ว ไป เอาตัวไปกินแล้วพอพี่น้อง
มาเด้อพ่อพี่น้องกินข้าวเด้อ
แล้วมีนากิเขา
อะไร
ข่อยก็แกงหน่อไม้
เอาอะไรดู
ไปแปลเกลือมัน ดู
นี่
เอาเกลือกันนะมันจางเลย
เอาหมูเหรอ
ไปแปลเกลือ
ไม่ป้อนไม่ป้อนไม่ป้อน
พี่แม่แปลเกลือ
ยาไม่ค่อยมา
จาง จาง เอาไปนี้ไป
มากินยังเฮ้ยจ้าหำ แต่ว่าจะว่ามากินสี
ยาไม่ค่อยมา
มันยังไม่
พอดี
ใช้ซีแนมเข้ม
เฮสิว่าหมองเข้มไอ้โด นัว เป็นจะได
กระทั่วไปเว้ยได้ใส่ถั่วเดียว
เข้มเนาะ บอกกูใส่หมองเดียวได้ลูก แต่แตงหนึ่งมันเป็น
นี่สิน้ำใหม่
อีเมลเรายังจางจางพอไหม
เอ๊ะยังทำ
เนี่ยกระบอกมัน
เลยนะ เด้อ
ตอนใหม่ทำไมเนาะ
อยากกระดูกม่วงนะ
เบิร์ด
อยากว่าเนี่ยเขาขึ้นมา
บ๊อบบี้แกงบ่แซ่บเนาะพี่น้องยังเหลือเต็มถ้วยอันเนี้ยคือเก่า
จะได้รู้สึกซื่อๆเลย
แม่น้องไก่จ่อย
ตัวทุนยังไม่เสีย
เออ กินอิ่มแล้วพากันว่าบ่แซ่บเนาะพี่น้อง
ง่ายเลยเสียกินซิมือบ๊อบบี้ดูดู
อุ้ย
เอ้าขึ้นมากินแต่ว่าบ่แซ่บ
ก็กินอยู่ใครก็มาดีดปาก
การถ้ามาคลิปนี้สิเลยเบิดเพียงสำนีเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวก็มาคลิปหน้าขอบคุณขอบใจเด้อที่เข้ามาติดตามบ๊อบบี้ บ๊ายบาย